ฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องขั้นตอนการดูแลต้นกุหลาบหลังจากดอกบานและเคล็ดลับในการเพลิดเพลินกับดอกรอบถัดไปในช่วงฤดูหนาวค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆมองหาใบกุหลาบที่มีห้าใบย่อย ถ้านับจำนวนใบจะพบว่ามีห้าใบย่อยตามภาพที่อยู่ต่ำลงมาจากก้านดอกที่โรยแล้ว ทั้งนี้ในบางสายพันธุ์บ้างก็มีเจ็ดใบบ้างก็มีเก้าใบแต่ส่วนมากที่พบกันบ่อยๆและว่ากันว่าตำแหน่งใบที่มีห้าใบย่อยจะเป็นจุดที่มีตาที่สมบูรณ์และยอดใหม่จะเกิดมาทดแทนได้ดีที่สุดค่ะ จากนั้นให้ตัดเหนือจากใบย่อยห้าใบขึ้นมาประมาณหนึ่งเซนติเมตรและตัดทำมุมประมาณสี่สิบห้าองศาค่ะ การตัดแต่งกิ่งจะเปรียบเสมือนเป็นสวิตช์เปิดให้ดอกรอบถัดไปบาน ดังนั้นหากเพื่อนๆปล่อยดอกที่โรยแล้วไว้บนต้นโดยไม่ตัดแต่งออกนานเกินไประยะเวลาที่เราจะได้ชื่นชมดอกรอบถัดไปก็จะยืดออกไปด้วย ฉะนั้นเคล็ดลับในการทำให้ดอกรอบใหม่บานสะพรั่งในช่วงฤดูหนาวคือการตัดแต่งกิ่งออกให้เร็วที่สุดหลังจากที่ดอกโรยแล้วค่ะ หลังจากตัดแต่งไปแล้วยอดใหม่จะแทงยอดขึ้นมาจากตาที่สมบูรณ์ที่อยู่ซอกใบทั้งห้าใบย่อยนี้และดอกรอบถัดไปจะบานในอีกประมาณหนึ่งเดือนครึ่งค่ะ และสิ่งสำคัญอย่าลืมเติมรวมอินทรีย์วัตถุอาหารทางรากควบคู่กับฉีดพ่นผลิตภัณฑ์อาหารพืชทางใบสม่ำเสมอ ตั้งแต่ช่วงหลังตัดแต่งไปจนถึงช่วงดอกโรยเพราะการออกดอกแต่ละครั้งนั้นต้นต้องใช้พลังงานมากค่ะ สนใจวัสดุปลูกและผลิตภัณฑ์ดูแลกุหลาบครบวงจรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจปลูกกุหลาบปลูกความสุนทรี แล้วพบกับเทคนิคดีๆในการปลูกและดูแลกุหลาบในคลิปถัดไปนะคะ